แค่คุณส่งชื่อค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อสมมุตินะคะหรือว่าชื่อจริงก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องบอกนามสกุลมาแล้วก็บอกจังหวัดที่คุณอยู่ถ้าคุณอยู่กรุงเทพมหานครขอบอกเขตหรือว่า ตายแล้วบ้านที่บ้านเรียกอำเภอ <laughs> ยังเป็นอำเภออยู่เป็นคนต่างจังหวัดด้วยค่ะอายจังเลยอ่ะ บอกอำเภอหรือเขตมาก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องที่คุณอยากจะทราบอย่างชัดเจนเลยเนาะอย่างเช่น ทำไมมีแฟนแล้วแฟนต้องไปมีคนอื่น ระบุมาเลยอย่างนี้ก็ได้เช่นกันส่งมาที่ 4874300 มิได้เป็นการไปกระทบกระเทือนใครทั้งใดทั้งสิ้นนะคะอันนี้เป็น case study หรือว่าเคสตัวอย่างที่ยกขึ้นมาถ้าไปกระทบพี่ๆแถวนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ มาพูดถึงทางด้านของ SMS กันต่อดีกว่านะคะอย่างที่คุยกันไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีคุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะอาจารย์แบงค์ คุณวรพงษ์อายุ 27 ค่ะ
วรพงศ์
ถูกต้องแล้วค่ะ
อายุ27คนที่ไหนครับ
นครพนมนี
นค่รพนม
คนนครพนมก็ดูเราอยู่นะเนี่ย
ขอวาดหุ่นนิดนึง อันนี้ให้ระวังรายจ่ายนิดนึง ระวังรายจ่ายระวังการเงิน ดีๆ แล้วถ้ายังไงถ้ามีโอกาสบวชก็บวชได้สักครั้งหนึ่งอะครับเป็นลูกผู้ชายด้วยเนาะ ใช่ไหม
ใช่นี่ตุ๊กตาขออ่านคำถามให้อาจารย์แบงค์ฟังนะ
ได้ครับ
คุณวรพงศ์คุณแน่มาก คุณวรพงศ์อยากรู้วิบากกรรมขอทดสอบเหตุและผลและจะตอบกลับ
อืม <laughs>
นายแน่มาก
เออ
เป็นท่านแรกที่กล้าส่ง
เดี๋ยว
SMS มาแบบนี้เนี่ยแหละที่เราต้องการจริงๆนะ
อ่ะได้
เอาละอาจารย์แบงค์เริ่มหนักใจแล้วจึบจึบจึบ
<laughs> เออจริงๆแล้วภาพแรกที่เห็นมันเก็บเรื่องของเราไปติดหนี้กรรมในเรื่องของเงินเรื่องของทองทั้งนั้นเลยอะครับมันจะให้ระวังหนี้สินบานปลายถึงบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสบวชได้ก็จะดีเนาะ
บวชเลยอะคะ
บวชแบบว่าอาจจะสัก15วันหรือ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเดือนหรือตามที่เขาจะต้องเพราะเหมือนเขาติดในเรื่องของ
จำเป็นไหม ต้องเป็น
คือจริงๆภาระหน้าที่ของคุณวรพงษ์ในชาติเนี้ยครับคือได้ไปสัญญามาแล้วว่าจะลงมาปฏิบัติธรรมหรืออะไรยังไงแต่เผอิญเกิดมาในชาตินี้อาจจะลืม อาจจะมีทางโลกทางอะไรเยอะแยะมากมายหรือทางเรื่องของกิเลสตัณหาโลกีหรืออะไรอย่างนั้นนะที่ทำให้แบบว่าอาจจะ
ค่ะ
เป็นกิเลสที่ทำให้จิตใจยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ยังว้ายังไม่โปร่ง
ใช่ คือจริงๆแล้วผมเห็นภาพของจีวรขึ้นมาก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ต้องบวชบ่อยก็ได้ครับอาจจะสักครั้งหนึ่งให้พ่อให้แม่แล้วก็มีวิบากกรรมติดกับพ่อแม่มาเหมือนกัน เนาะไม่รู้เป็นของใหม่ชาตินี้ทำเพิ่มหรือเปล่าแต่เขาว่าไม่รู้แหละจะถามเรื่องอะไรแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของหนี้กรรมที่เป็นเรื่องของเงินโดยตรง
ค่ะ
ถ้ายังไงถ้ายังไม่มีปัญหาก็ลองเชื่อดูสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าผมเห็นภาพในอดีตชาติมันเกี่ยวกับการคดโกงหักหลัง นะคดโกงหักหลัง ในเรื่องของเงินน่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรืออะไรอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วคุณวรพงษ์นี่มีเรื่องของโรคภัยบ้างไหมคะ
โรคภัยจริงๆจริงๆมันมาจากการแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
จริงๆดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่อนข้างจะเยอะคือถ้าเกิดป่วยอะไรก็น่าจะหายได้แต่ให้ระวังมันจะลามไปที่ในเรื่องของขาพวกนั้นน่ะถ้าจะขอกาที่ขานิดนึงคือเจ้ากรรมนายเวรจะทำให้เดินเผลอๆจะทำให้เดินไม่ได้ไปด้วยนะในอนาคตต่อไปตอนนี้
ยังอายุยังน้อย
ยังอายุยังน้อยอยู่ครับถ้าเกิดยังไงให้ระวังพวกขาหักเข่าทั้งหลายทั้งแหล่
ค่ะ
มัน จะส่งผลในตอน ไม่น่าจะแก่มากนะผมว่าก็สักเลขน่าจะสักเลข 3น่าจะโดน
อาจจะ
<laughs> ในเรื่องของขาหรือเข่าพวกนั้นนะครับ
เลข 3 ค่ะ
เพราะจะเห็นขึ้นมาเหมือนตัวเจ้ากรรมเขาจะเกาะอยู่ตรงนั้นถ้ามาเป็นคนจริงๆแล้วพวกเจ้ากรรมเขาอยากจะขอให้เหมือนอยากได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ใจเขาพร้อมไม่อยู่หรือเปล่า
บวชให้
แต่ว่ามันเป็นแรงอธิษฐานแรงอธิษฐานที่เขาอธิษฐานมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่เผอิญถ้าเกิดอธิษฐานมาอย่างเงี้ยคือเจ้ากรรมนายเวรเขาก็รับรู้ว่าเราอธิษฐานมาเขาจะมาขัดขวางไม่ให้บวชให้ได้ง่าย
ยังไงก็ ค่ะ เหมือนเวลาที่เราเห็นว่าอุ้ยจะบวชอยู่แล้วอย่างแดงใบเล่อย่างแดงใบเล่จะบวชอยู่แล้วก็ต้องมีเรื่องอย่างนี้มีปัญหาอย่างเงี้ย
ๆแล้วก็จะมีมารมันจะมีมารบาปจน ใช่เพราะฉะนั้นคนที่สัญญาอย่างนี้มาในอดีตชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอมารพผจญทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะถ้าเกิดยังไงก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ครับมันจะเจอวิกฤตเรื่องงานเรื่องเงินมึงจะให้ระวังตกงานกระทันหันหรืออะไรทั้งหลายทั้งแหล่
มีทางแก้ที่ทำให้บรรเทาและเบาบางลงไหมคะ
มันเกี่ยวกับการฆ่ามาคือผมก็ไม่ค่อยอยากจะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอโทษที มันเกี่ยวกับการฆ่ามาไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่ว่ามัน
ค่ะ
ฆ่าอะไรมาเพราะว่าดวงจิตของคนเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ที่ขาทั้งนั้นเลยอะ แล้วดวงจิตของคนน่าจะเป็นของกรรมเก่ามากกว่ามันเกี่ยวกับการฆ่าตัดรอนชีวิตคือไปหักหลังหรือทรยศเขาอย่างนั้นนะแล้วก็อาจจะมีการฆ่ากันมาเบียดเบียน ไม่ให้ได้ดีไม่ให้มีความเจริญอะไร
กำลังจะรุ่งๆแล้วเจ้านายกำลังจะเห็นแล้วก็ไม่เห็นอีก
อืม ก็ จะล่วงนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วดวงค่อนข้างถ้าผ่านพ้นเลข33ไปได้นะ น่าจะพุ่งขึ้นไปข้างบนเหมือนวิบากกรรมก็น่าจะเริ่มจางอะครับน่าจะเริ่มจางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบวชก็ต้องบวชก่อน33
ค่ะ นะ
เนาะ
คุณวรพงษ์ลองดูว่าที่สิ่งที่อาจารย์แบงค์พูดมาเนี่ยตอนนี้คุณประสบพบเจออยู่หรือเปล่าแต่ถ้ายังไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า อายุเนี่ยด้วยอายุด้วยนะคะที่27เองก็อาจจะยังน้อยไป
มันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคือจริงๆเจ้ากรรมนายเวรมันมี
อาจจะมีปัญหา
มาทวงหลายอย่างอย่างที่บอกว่าคือถ้าไปฆ่าชีวิตใครมาเนี่ย
ฆ่าใครไว้
คือมันไม่ได้ทำกรรมกับเขาคนเดียวอะครับคือมันทำกับพ่อแม่พี่น้องของเขาด้วยที่ทำให้ตายจากกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
ใช่
พลัดพรากจากถิ่นหรือพลัดพรากจากคนที่เรารักอยู่อย่างกระทันหันก็จะเป็นวิบากกรรมเดียวกัน
หรือว่ามีแฟนแล้วก็เลิกกันตลอดเลยบางทีรักๆกันอยู่ดีๆก็เลิก
ประมาณนั้น เป็น ในเรื่องของอย่างนั้นแต่ว่าผมจะเน้นเรื่องเงินมากกว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรก
นะคะ
ครับ
ไงคุณวรพงศ์ส่ง SMS มาบอกด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะตุ๊กตารออยู่อ่ะ
แต่บุญในชาตินี้ยังมีอยู่ยังไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายอะไร
บุญดีใช่ไหมคะ นะคะลองส่งมาดูค่ะจริงๆแล้วชอบนะแบบนี้